เราจะเอาฮีโร่ไปซ่อนแล้วให้น้องณภณหาดูซิจะหาได้หรือเปล่าเราซ่อนที่ง่ายๆก่อนดีกว่าแล้วกันหุยหุยหุยไปตรงไหนไว้ในเตาอบก่อนดีกว่านี่ก็ กัปตันอเมริกานอนอยู่ในนี้นะนี่ไอรอนแมนตัวใหญ่ไว้ไหนดีไว้ตรงนี้ซ่อนไว้ตรงนี้มองไม่เห็นแน่ อ่าไอรอนแมนคุณหมอ ไปอยู่ในกล่องแล้วกัน เออไอรอนแมนสีแดงไปอยู่กับเหล่าฮีโร่ ซ่อนไว้นะณภณหาไม่เจอแน่ๆ ครับเฮ้ทอทอทอชอบกินผลไม้ไหมนะ เจอไหมเนี่ย หาไม่เจอหรอก ณภณป๋าซ่อนเสร็จแล้วครับผมคิดว่าจะหาเจอไหมครับเนี่ย หาเจอไปเลยลุย หาเจอไหมนะมีกี่ตัวนะฮีโร่อ่ะ
ห้าตัว
ห้าตัวไป ต้องการความช่วยเหลือไหมครับเนี่ย
ต้องการรับ
ไม่ต้องการหรอกยังไงล่ะ เฮ้ยเจออะไรนะ เจอทอแล้วมาส่งทอให้ป้า โอเคหนึ่งตัว ไป หาตัวต่อไปได้ เจอมาจากไหนเนี่ย
ไม่เจ็บตรงไหน
ตรงนั้นเหรอโอ้ตรง เอ บี ซี เหรอครับ อ่าส่งให้ป้าป้าโอเค
ถ้าคุณเออมันยังใหญ่มันก็มาตรงนี้เลย
ตรงไหนนะ
มันผ่านตรงนี้
อ๋อตรงนี้เหรอ
วิบเลย
ไปหาตัวต่อไป อุ้ย โอ้
ไม่ต้องการเนาะ
โอ้ไม่ต้องการหรอกแต่ป๋าบอกไปแล้วไง อ่าให้ป๋าเลยครับ
ว้าว
ไหนตัวต่อไปอยู่ไหน คนต้องการความช่วยเหลือไหมครับ
ไม่ต้องการหรอก
ไม่ต้องการแล้วอย่างนี้จะหาเจอไหมเนี่ยอืม
เรื่องนี้อีกแล้วเหรอ
ใช่แล้ว ดูซิณภณจะหาเจอไหมนะ อู้หูจะเจอไหมนะฮีโร่จะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วย ข้ากินกล้วยอยู่บนหลังคาอยู่ตรงไหนนะ อุ้ยอุ้ย
จะเจอไหมนะ
นี่ไงตัวอะไรเนี่ย
หนึ่งตัว
ไอรอนแมนตัวเล็กมาส่งให้ป๊า โอเค เฮ้ย เจอแล
มัน
้
มันเห็นเห็นยากยากมากเลยอ่ะ
ว ยังยากมากเลยอะ โอเค ว่างครบหรือยัง
ครับแม่
ไหนนับก่อนมีกี่ตัว
ไอ้มันมาตัวมันกลายมันตัวใหญ่ ไอ้มันเด็ก
เย้ เจอครบแล้วครับ
เอามาเล่นแอบกันนะครับ
เย
คน้ที่คนแอบที่ที่คนชอน ให้ให้กำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับ
ครับผม บายอย่าลืม
กดติดตามกดติดตามกดกดไลค์นะ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
เย
เย้
้